ผู้นำเหล่าทัพตบเท้าพลึบเลยครับ เพราะก้าวไกลตั้งธงเลยครับ
นี่ หัวหมูตะลงฟันเนี่ยใครบ้างอะ
หัวหมู่ทะลวงฟันเนี่ยสุรเชษฐ์ปวีณวงศ์วุฒิสิริกัญญาตันสกุลไม่พอนะ
ตันสกุลและ ปณิกาวานิช
คุณช่อไปเป็นผู้สังเกตการและกำชับอยู่ข้างนอกว่าตัดในส่วนเงินนอกงบและงบลับครับ
อ๋อ นี่ไง
เอานี่อยู่ข้างนอกด้วยนะเป็นผู้สังเกตการนะพี่วี
ครับ
โอ้โหมันมากเลยรอบนี้
นี่ไงนอกงบฮะ
สุรเชษฐ์คุยเลย
ครับ
ประหลาดแท้เงินนอกงบประมาณของเหล่าทัพที่ซุกซ่อนกันไว้โน่นนี่นั่นเป็นเรื่องลับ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 เนี่ย
ครับ
ทำไมเงินนอกงบมันเพิ่มขึ้น
เป้าหมายของก้าวไกลกันมาธิการต้องการตัดงบ
เออ
ไอ้พวกนอกงบประมาณเนี่ยเพื่อความคุ้มค่าโปร่งใส
เออ
ไม่ได้กลั่นแกล้ง เรียกร้องให้เหล่าทัพส่งเอกสารเพิ่มเติม
เออ
เพราะบางประเด็นไม่ใช่เรื่องลับ
เออ
ไอ้เรื่องลับเนี่ยงบลับเนี่ยมีการพูดกันตลอดบางเรื่องมองว่าลับไม่ลับเนี่ย
เออเออ
แต่ทำให้เป็นเรื่องลับ
เออ
จนถูกทำให้สงสัยว่าไม่โปร่งใส
ใช่
นี่เขาตั้งข้อสังเกตนี้นอกจากนี้เงินนอกงบประมาณเพิ่มขึ้นเดิมเนี่ย660
ขอ
ล้านบาทจาก660มาเป็นจาก600
อ่ะ
4,890นี่นัยยะสำคัญนะ ผมเป็นก้าวไกลผมก็สังเกตได้นะ
คุณเห็นไหมล่ะ
เพิ่มจาก660 ล้านเนี่ยเป็น 4,890 ล้านเนี่ยนะรวมถึง การจัดสรรงบประมาณให้เก่าเหล่าทัพใหม่จากเดิมเนี่ย
211 สัดส่วน
นี่
ทัพบกทัพเรือ อากาศ
อ๋อแบบนี้เหรอ
นะ
แบบนี้เหรออ๋อนี่อ๋อไอสัดส่วนนี้ไม่ปลื้มเหรอ
<laughs> ไม่ปลื้มเห็นไหมล่ะเขาตั้งข้อสังเกต การตั้งงบประมาณปี 2568 รอบนี้ รัฐบาลตั้งวงเงินสูงสุด3 ล้านกว่าล้านแต่มี10 กระทรวง ที่สูงสุดและมี1กระทรวงเท่านั้น
ที่ลดลง
ที่ลดลง
ก็คือมหาไทยครับนี่
มหาดไทยจาก 290,000
ลดลง มหาไทยทำไมลดลงเยอะฮะ 16% นี่นะ
ลดลงไป 56,000 ครับ
งบกลางเพิ่มขึ้น
เพราะไปติดตั้งอยู่ในงบกลางส่วนกระทรวงอื่นๆปึ้มเลย
งบกลางนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของไอ้ที่เตรียมไว้วอลเล็ตอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ ดูไล่ไปเลยกลาโหมได้ไป 290,000 กับ923 ล้านบาท
เพิ่ม 5,000 ล้านอ๋อเฉพาะโฟกัสกลาโหมแล้วกันนะที่
เพิ่มไป 5,000 กว่าล้าน เป็นไงล่ะ
ครับ
คุณบอกว่าเศรษฐกิจซบเซาเหล่าทัพเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันรายจ่ายประจำปีตอนนี้เขาโฟกัสไปที่2ส่วน
กองทัพเรือ
กองทัพเรือเนี่ยตอนนี้ตั้งรับ
ครับ
นี่ขนาดคุณวสวัตพวงพรศรีนะ
เพื่อไทยรวมพลัง
ตอนนี้ก็ตัดเพื่อไปเป็นไทยรวมพลัง
ไทยรวมพลังแล้วนะ
ยังตั้งข้อสังเกตงบกองทัพเรือเลยคุณ
นี่แน่ดูเขาทำกราฟเห็นนะ
นี่ ดู 40,000 ล้าน
40,000 ล้าน
ลดไป
แล้วก็เพิ่มมาเป็น
39,000 ปีนี้เพิ่มเป็นเท่าไหร่
41,000
คิดเป็น 6% ครับ
นี่ 6% นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ
ตอนนี้ทัพเรือกำลังตั้งรับเพราะงบ ในส่วนของเรือดำน้ำเรือฟริเกตมันมีปัญหาว่าด้วยเรื่องของความเข้าใจของผู้บริหารประเทศครับ
ที่พี่โอพูดถึงว่าทำไมการพิจารณาในการบริการงบครั้งนี้จึงเกิดสามัคคีชุมนุมกันมีใครไปชุมนุมบ้างครับ
พี่วีตั
นี่
้งแต่เช้า9 โมงกว่าๆเหล่าทัพ
ใครบ้างนำทีม
นี่นำทีมปึ้ง
ปลัด
ในการชี้แจงงบต้องปลัด
ต้องไป
สนิทชนกสังขจันทร์
ปลัดกลาโหม
ปลัดกลาโหมเตรียม 24
เตรียมเท่าไหร่เตรียม24นะอ้าว
จูงมือกับพี่อ๊อฟ
เตรียมเดียวกันเตรียม24
ทรงวิทย์หนุนภักดี
ผบ.
ผบ.
สูงสุด
สูงสุด
อ่ะมาต่อไป
เตรียม24 เจริญชัยหินเทาพี่ต่อเตรียม 23อดุงพันเอี่ยมเตรียม23 ผบ.ทร.
ทบ. เตรียม 23นี่ ป๊บ ซึ่งผบ.ตร.เนี่ยตอนนี้ถูกโฟกัสเยอะ
ใช่
นะและ
และ บิ๊กไก่พันภักดีพัฒนกุลเตรียม24ผบ.
ไก่ ไปโอ้นี่
ทอ.
ห้าเหล่าไปห้าเหล่าในคุณพ้นเลยเนี่ย
นี่ทั้งหมดพรึบเลย
นี่เหรอ
นี่ร้ายกว่านั้นนะก่อนการประชุมคุณเชื่อไหม ก่อนการประชุมกันมาธิการวิสามัญงบประมาณที่จะชี้แจงงบกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพ5 คนเนี่ยคุยกันนอกรอบ
อ๋อต้องคุยดิต้องเล่นดนตรีภาษาดนตรีคีย์เดียวกันอ่ะ
โอ้
รับมือยังไงรับมือยังไงนี่ก่อนการประชุม
รับมือเพราะว่างบ ของกระทรวงกลาโหม 200,900 กว่าล้านนั่นน่ะ มันถูกจำแนกแยกย่อยออกเป็นแต่ละส่วนทบทรทอ และกระทรวงกลาโหมและกอรมน
ห้าเสือเหล่าทัพที่เบลพูดถึงกันแหละประชุมนอกรอบอย่างเคร่งเครียดเลย
เคร่งเครียด
เขาต้องเครียดติเรื่องงบ
ช่วงเช้าเครียดเครียด
ครับ
ช่วงเย็นก็เครียดเครียด
นี
นี่
่
คุณดูในการชี้แจงนี่ครั้งแรกที่เห็นว่ามีการหารือกันอย่างเป็นระบบ งบประมาณรายจ่ายรอบนี้ วงเงิน 3.7 ล้านล้านเพิ่มขึ้นจากปี 67 นะพี่วี
ครับ
200,000 กว่าล้าน
ครับ
กลาโหมปาไป200,000 ล้าน
200,000 ล้าน
เพิ่มขึ้น 5,000 ล้าน กันมาที่การตั้งข้อสังเกตโฟกัสลงไปไฮไลท์ในเรื่องอะไรรู้ไหม
นี่ไงฮะกองทัพเรือก่อนอันแรกเลยเรือดำน้ำ
สองเรื่อง เรือดำน้ำแบ่งเป็นสองซีกซีกหนึ่งซื้อไปก่อนหน้านี้กับจีน
33,000 ล้าน ครับ
ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนสัญญาเครื่องยนต์ด้วย
ครับ
และการส่งมอบด้วย
เอ
ต่อมาเรือฟริเกตอีก โอ้ยตอนนี้เรื่องเรือดำน้ำกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่
ครับ
ฝ่ายกรรมาธิการและรัฐบาล เขาเล็งเห็นอยู่ว่าเดินหน้าก็ลำบากถอยหลังก็ยากเหลือเกิน
ครับ โอ้และนั่นคือกองทัพเรือว่าด้วยเรือดำน้ำนะ กองทัพอากาศล่ะมีการเรื่องจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่ 19,000 ล้านเพื่อเตรียมทดแทนเครื่องบินที่จะปลดประจำการในปี
ใช่
72 งบผูกพัน 4 ปี
กับอะไรกริพเพนและตระกูล F ไม่ว่าจะเป็น F35 หรือ F16 ครับตอนนี้
วันก่อนจะได้สหรัฐเขาเสนอมาเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่
ทอต้องปลดประจำการฝูงบินจาก6ฝูงบินเหลือ3ฝูงบินที่มีฝูงบินลบหลักเหลือ2ฝูงบิน
คือเครื่องบินเดิมของทอ6ฝูงบิน1ฝูงบิน12ลำ6ฝูงบินต้องปลดประจำการแล้วมันเก่าแล้วบินไปก็ล่วงอ่ะอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
ตอนนี้ต้องการเปลี่ยนและก็ต้องการซื้อเครื่องบินครับ
เอาเมื่อกี้บอกแล้วว่าไฮไลท์อยู่ที่กองทัพเรือ กองทัพอากาศซื้อฝูงบินใหม่และงบลับ
งบลับครับ
งบลับว่าไง
งบลับเงินราชการของกระทรวงกลาโหมเนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหน
ทัพเรือ
การมาที่การโฟกัสที่ทัพบกทัพเรือทัพอากาศครับ
ทัพเรือ62 ล้านทัพอากาศ30 ล้านแล้วก็
ทัพบก
กองทัพบกเยอะสุดนะ290 ล้าน
อันนี้ เห็นในรายละเอียด
เห็นใช่ไหม
เห็นในรายละเอียดเขาโฟกัสอยู่เรื่องนี้ถ้าตัดก็ตัดตรงนี้ครับ
ครับ
ต่อมาเขาซ่อนอยู่ที่ไหนทบมันซ่อนอยู่เยอะไง
<laughs> นี่นะ
พี่วี
นี่
งบกองทัพบก 96,000 ค่าใช้จ่ายเรียกเกณฑ์ทหาร125 ล้าน ปฏิบัติการตามป้องกันประเทศ 3,000 กว่าล้าน
3,000 ล้าน
เงินรับ
ไอ้นั้นเมื่อกี้ที่บอก290ของทัพบก
เห็นไหม งานแหล่งข่าวประชาชน
คืออะไรครับพี่โอ
สายข่าว
<laughs>
งานเสริมสร้างข่าวกรองความมั่นคง
16 ล้าน
เงินเสริมสร้างกองทัพเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึก ทางการทหาร
2,653 ล้าน
สนับสนุนส่งกำลังซ่อมบำรุง
โอ้นี่เยอะ
จัดหาชิ้นส่วนและอุปกรณ์
นี่ไอ้พวกนี้นะค่าใช้จ่ายเตรียมกำลังพลสำรอง งบโครงการจัด
ยุทโธปกรณ์
ยุทโธปกรณ์งบปรับปรุงยุทโธปกรณ์ 2,009
โครงการเพิ่มประสิทธิภาพข่าวกรอง
ข่าวกรอง 197 นะและ
197 งบสนับสนุนยุทโธปกรณ์และปฏิบัติการในภาคใต้
326 ล้าน
เห็นไหมล่ะ
นี่ของ
นี่เขาโฟกัสกันลงขนาดนี้เลยพี่
โฟกัสอะไรอีก
ที่กระทรวงกลาโหม งบค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการภารกิจด้านความมั่นคง
28 ล้าน
การมาธิการบอกว่านี่ ภาษาปัจจุบันเขาเรียกอะไรนะ IO อ่ะ
IO อ๋อนี่ IO เหรอปฏิบัติการ IO เหรอ
เนี่ยเขาบอกว่าไอเนี่ย IO
32 ล้าน IO ด้วยไหม
เขาด่าผมมานะ
ไม่ใช่ เป็นระบบอะและการรับของกลาโหมอีก32 ล้านนะโอ้นี่ครับนี่คืองบที่โฟกัส
นี่เห็นไหมล่ะ โอ้โหกองทัพกำลังถูกสกรัมในการมาธิการครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งพี่วี
กรมน
นายกยังไม่รู้ งบกอรมนครับ
อีกเท่าไหร่ฮะ 7.2 พันล้านเหรอ
7,200 ล้าน
ครับ
อยู่ในไหนนี่เขาสแกนออกมาเลยในการมาธิการนะ งบเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ
27 ล้าน
เพื่อชาติ ราชบัลลังก์
นี่อันตัวนี้
ปั้งเข้าไป
27 ล้าน
ต่อมางบสนับสนุนมวลชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
โอ้351 ล้าน
เมื่อกี้ที่ทบเท่าไหร่
ทบเมื่อกี้
เห็นไหม เห็นไหมล่ะ
แล้วอ๋อนี่แยกจากนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ
ไอ้นนมันของทบอันนี้กอรมน
้ อันนี้ กรมนอ๋อแยกกัน
นายกเป็นผอ.กอรมน
ถูกต้องตามตำแหน่ง
ไม่ งบกำลังและกำลังพลกอรมนรายจังหวัด
อันนี้155 ล้านนะ
งบปฏิบัติการข่าวกรองเพื่อความมั่นคง
ข่าวกรองมีแล้วแยกข่าวกรองอันนู้นเมื่อกี้ข่าวกรองก็มีนะ แล้วข่าวกรองให้ข่าวกรองเขาไม่รวมข่าวมันรวมทีเดียวไม่ได้
คุณเห็นไหมล่ะ
37 ล้านนี่นะ
งบข่าวกรองเชิงลุก
เอ้าแล้วมันต่างอะไรข่าวกรองมั่นคง
ไอ้นี่
ข่าวกรองเพื่อมั่นคงกับข่าวกรองเชิงรุกมันต่างอะไรกัน
เขาว่าไอโออีกแล้ว
37 กับ253ก็รวมเป็นข่าวกรองที่ก็นี่ก็เกือบ300เนี่ย
นี่ที่เขาด่าไอโอครับอะไรนะ
IO
ผมได้ยินพอเขาพูดเรื่องนี้กับผมก็บอกไอโอไอโอไอโออยู่เรื่อยเลย
ต้องดูต่อไปว่าการมาธิการพิจารณางบประมาณโดยเฉพาะ งบประมาณของกองทัพเนี่ยมันจะบทสุดท้ายจะจบลงอย่างไรโดยเฉพาะงบพิเศษงบลับงบข่าวกรองงบอะไรแต่งบราชการลับงบนอกงบประมาณต่างๆผมว่าเกมนี้น่าสนใจยิ่งเห็น5เสือเหล่าทัพผนึกกำลังไปที่กรรมาธิการเนี่ยต้องบอกเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะครับ